โอ้ตลาดนัดริมทาง จงโก ลำสนธิ มีรถวิ่งผ่านไปมา กับร้อนอบอ้าว กำลังไปซื้อกันตลาดนัด ซื้อข้าวซื้อของอากาศก็ร้อนร้อน ร้อนอบอ้าว รถวิ่งด้วย ห่างกันประมาณสามสิบโล ต้องเดินทางกลับ มาปรงผมหนักแต่ไม่ค่อยจะมีเวลา เลยถือโอกาสกลับก่อน วันนี้จะได้มาบวชเขาหรือเปล่า ตลาดนัด ทำในวัดเลย ใส่ผลประโยชน์จะอยู่ในวัดนี่แหละยังไง โอ้เสียวรถวิ่งไปจังเลย ระวังเด้อรถวิ่งมา ข้ามถนนก็ดูเด้อ เดี๋ยวมันจะสอยไปกิน เอาไปจ้ะ วางแล้ว ขับรถขับถนนทุกคนจงอย่าประมาท แม้นพลังพลาด ตายได้ทุกเวลา ใจไว้ก่อน มองซ้ายขวา ปล่อยไว้ดีกว่าทุกค่าความร้อนใจโอ้ยมันไปด้วย แต่ก็เป็นเบาเลยมึงเอ้ย สับปะรดหวานหวาน ไม่รู้หวานหรือเปล่า สับปะรดหวานหวาน นี่ไฟแดงๆก็ไม่เห็นว่ะ เขาคือไม่มากันล่ะ เงินเขาเยอะ สับปะรดหวาน นั่งเสียวหลังวาบวาบเลยรถสิบล้อ ฉาก ยายทุมไปไหนนะยายทุมเอ้ย อันนั้นว่าไม่ซื้อของกลับไปอีก จะได้อะไรอีกเนาะ ตอนนี้อยู่อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี เราจะเดินทางกลับอำเภอสีคิ้ว ซึ่งเป็นเขตติดต่อกัน ห่างมาสามสิบโล บ้าน ที่ตลาดนัดก็แวะซื้อของ กับข้าวขนม ไปกินบ้าน คนเราไม่ชอบอย่างนี้เลยครับ ตลาดนัด ยายทุมไปซื้ออะไรเนาะมาอย่าง โอ้หวานหวาน อะไรมันหวานนักหนา ไหนคุณยายทุมไปไงเขาแย่ ไปไหนมันไม่ซื้อดอกไม่ซื้อดอกแต่แบบลบไปอ่ะ เขาอยู่ทางไหนกันหมดเลยล่ะ เออตอนนี้ก็ซื้อ จักซื้อตรงไหนด้วยล่ะ อืมนี่ วางไว้แต่ถ่ายก็ได้จ้ะนะไม่เปลี่ยนไปไหนดอก มาแล้วซื้ออะไรนี่เนาะ ซื้ออะไรเต่าเอ้ย คือพริกแกงบอกแล้วตอนนั้นฉี่เห็นอยู่ อะไรเนี่ยอะไรแกะ
เขาว่า
นั่นน่ะ
จับตูมมากิน
โอ้ดีดีดี
นะ มาเห็นนี่นางมาแล้วเห็น
จัก มาไปอยู่ตรงไหนด้วยล่ะ
ผมยายนวลก็
ให้เก็บทองวะกินอะไรวะเก็บทอง เก็บทอง
ยายนวลให้คือ